สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับนายเดเบกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับตัวละครที่น่าสุ่มใน meta นี้นั่นเองนะครับนะตัวไหนที่ผมคิดว่าสุ่มแล้วเอามาใน meta นี้เนี่ยพอที่จะเล่นได้นะครับพอที่จะน่าสุ่มเก็บไว้เนี่ยผมก็จะเอามาจัดอันดับนั่นเองนะครับนะย้ำนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงผู้เดียวนะครับนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแบบไหนสามารถนำมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับนะและเวลาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับนะท่านผู้ชมนะผมขออย่างหนึ่งนะเวลาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับให้เกียรติคอมเมนต์ของคนอื่นด้วยหรือว่าให้เกียรติความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนั่นเองครับนะใครที่มีการคอมเมนต์แซะความคิดเห็นของคนอื่น หรือว่าไม่เคารพความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตบล็อกออกจากช่องคอมเมนต์ของผมนั่นเองนะครับนะถือว่าท่านผู้ชมคนนั้นเนี่ยไม่ให้ความเคารพแก่คอมเมนต์ของคนอื่นนั่นเองนะครับนะก็ความคิดใครความคิดมันนะครับนะเรามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่านะครับนะอย่าไปแซะกันอย่าไปว่ากันว่าความคิดของคนนู้นคนนี้มันผิดนะครับนะก็เรามาลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก่อนนั่นเองนะครับนะโอเคโดยส่วนตัวนะครับนะผมขอเริ่มต้นที่ rank A นะครับนะผมก็จะเอาพวกตัวละครที่ถ้าสุ่มมาเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้ามันเริ่มมาแล้วมันได้มาเนี่ยก็บางทีก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับน่าจะเอาไปเล่นก็เล่นไม่ค่อยได้นะครับน่าจะเอามาทำเหรียญทำแท็กอะไรอย่างนี้ทำ sup ให้ทีมอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แค่ทำ sup ทำเหรียญนะครับนะแต่ว่าจะเอามาเล่นเนี่ยก็น่าจะเล่นไม่ออกแล้วนะครับนะใน meta นี้นะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอจัดแบบรวดเร็วก่อนละกันนะครับนะไปตัวแรกนะครับโอเด้งเขียวนะครับนะอ่ะเซโต้นะครับนะหนวดดำนะครับนะเอามาก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเหมือนกันเซโต้นี่คือผมยังไม่รู้ผมแบบผมไม่แน่ใจเลยว่าแม่งเป็นตัว EX หรือเปล่า <laughs> ตอนเข้ามาเนี่ยก็คือก็เก่งนะครับนะก็เทพเลยนะครับนะแต่ว่านับวันไปยิ่งแต่หายนะครับนะ ตัวต่อไปยามาโตะอันนี้คือผมไม่ค่อยเห็นนะครับนะจะเอามาทำเป็นแท็กสายโซออนหรือว่าจะเอามาทำเหรียญเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้สุดสักแค่ไหนแต่ว่าถ้าเอามาเล่นเนี่ยผมเห็นน้อยมากนะครับแบบน้อยมากจริงๆนะสำหรับยามาโตะนะผมให้ A แล้วกันนะครับนะมีตัวไหนอีก มีแชงสีน้ำเงินนะครับนะก็จะเอามาสุ่มเก็บไว้ก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ต้องก็ได้นะครับนะแล้วก็มีตัวไหนอีก มีที่ผมคิดว่าไม่อ่ะนี่นะครับนะคือสุ่มมาก็ไม่น่าสุ่มนะครับนะเอามาเล่นก็ไม่ได้เอามาทำแท็กก็ไม่รู้จะทำแท็กอะไรนะครับนะเอามาทำเหรียญก็พอได้นะครับนะแต่ว่าถ้าสมมุติถ้าเราจะสุ่ม EX สักตัวหนึ่งสมมุติว่าจะต้องเสียเพชรเนี่ยเราจะเสียแค่เพชรให้กับตัว EX ที่เอาไว้ทำเหรียญได้นะครับ <laughs> ก็เอาไว้เสียให้ตัวอย่างอื่นที่มันแบบว่าเอามาทั้งเล่นได้เอามาทั้งทำเหรียญได้ดีกว่าไหมนะครับนะอ่ะโอเคประมาณ rank A น่าจะหมดแล้วนะครับนะไม่น่ามีตัวไหนในนี้ที่เป็นจุดสตาร์ทเนี่ยไม่น่ามีตัวไหนในนี้ที่จะแบบว่า น่าจะอยู่ไม่น่ามีตัวไหน rank A แล้วนะนะครับนะลืมบอกไปนะผมจัดแค่ EX นะครับนะ EX ที่น่าสุ่มนะไม่รู้ว่าบอกไปหรือยังน่าจะบอกไปแล้วแหละนะครับนะถ้ายังไม่บอกก็บอกอีกรอบก็ได้นะครับนะมางั้นเรามาเริ่มพวก rank S ลบ S ธรรมดาหรือ S บวกแล้วก็ SS กันก่อนเลยนั่นเองนะครับนะ SS ของผมนี่คือเอามาเล่นได้นะครับนะบอกเลยว่าเก่งมากใน meta นี้นะครับนะก็จะติด top ก็จะติด rank SS ไปนั่นเองนะครับนะมาเริ่มต้นด้วยยามาโตะนะครับนะยามาโตะนี่ ผมรู้สึกว่าถ้าเอามาสุ่มมาแล้วจะได้เล่นไหมก็น่าจะได้เล่นอยู่นะครับนะแต่ว่าถ้าเจอแชงเยอะๆแชงขาวหรือว่าเจอตัวที่มันฆ่าไม่สนกันตายเยอะๆเนี่ยยามาโตะก็เล่นไม่ออกเหมือนกันนะครับนะผมให้อยู่ rank S ธรรมดาแล้วกันนะครับนะอ่ะ ส่วนคิดรอนะครับก็เป็นช่วง meta สีเขียวนะครับนะ burst ก็แรงนะครับคูซันจับแช่นะครับนะถึงแม้ว่าจะมีดึงธงไม่สนคนนะครับนะแต่ว่าแชงปาดก็ตายนะครับนะเจอโรเจอร์เขียวปาดก็ตายนะครับนะเจอซาโบตีก็ตายนะครับนะถึงแม้ว่าจะ skill play คน skill play แบบว่าช่ำชองขนาดไหนแต่ว่าผมก็เห็นค่อนข้างน้อยนะครับนะแล้วเวลาผมเจอทีไรก็รู้สึกว่าผมอาจส่วนตัวผมอาจจะยังไม่เจอคนที่ช่ำจริงๆนะครับนะแต่ว่าคนที่แบบว่าเป็นคนที่เล่นมือใหม่หรือว่าอาจจะยังสุ่มมาเพื่อที่จะลองเล่นอะไรอย่างนี้นะครับนะหรือว่าหาติด ID ก็ผมมองว่ายังอยู่ S อยู่นะครับนะสำหรับตัวผมนะครับนะก็ยังไม่ค่อยน่าสุ่มเอามาเล่นเท่าไหร่นะครับนะใน meta นี้นะครับนะอ่ะตัวต่อไปลูฟี่นะฮะผมให้ S ลบนะครับนะตัวนี้เห็นน้อยมากลางๆนะครับนะจะเอามาสุ่มมาทำแท็กหรือว่าเอามาทำเหรียญนี้ก็ผมรู้สึกว่าเอามาทำได้ประโยชน์2อย่างนะทำแท็กทำเหรียญนะแต่ว่าถ้าเอามาเล่นก็อาจจะลำบากหน่อยนั่นเองนะครับนะอ่ะ ตัวต่อไปโอ้โหตัวนี้ คือผมบอกเลยว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมนั้นเชียร์ให้ทุกคนสุ่มมีติด ID มากๆนะครับนะ <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับปลูกกราฟเอาไป SS นะครับนะ meta นี้จากใจคนที่ไม่มีแบบผมนะครับนะรู้สึกโคตรเสียดายนะครับนะคือทำไมตอนนั้นผมไม่สุ่มไม่ได้วะ <laughs> ไม่ว่าจะรหัสไหนผมสุ่มไม่ได้เลยนะสำหรับปูกราฟนะครับนะตัวต่อยต่อยแบบไม่สนสิ่งกีดขวางนะครับนะ damage ก็แรงต่อยทะลุกันตายก็มีนะครับนะ Galaxy Impact ทีหัวบี้ทุกคนนะครับนะตัวนี้นะครับสุดยอด meta ใน meta นี้นะครับคือต่อยแม่งไม่สนใครจริงๆนะครับนะสำหรับปูกราฟนะครับนะตัวต่อมาซาโบนะครับนะ SS นะครับตัวนี้ใส่วิ่งโนนหนึ่งนะครับนะใครๆก็รำคาญเฮียเกนะครับกดเคาน์เตอร์ติดทีนี่มีร้องนะครับนะไฟวงขึ้นทีนี่รอไปเลยครับรอไปจนกว่าไฟแม่งจะหมดนะครับนะแล้วถ้าสมมติว่าถ้าท่านผู้ชมกดโซโล่ไม่ได้กดทีมนะครับซาโบจะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากในเนื่องจากว่าถ้ามันกดเคาน์เตอร์ติดเรื่อยๆมันก็จะสร้างโล่ไฟแล้วโล่ไฟเนี่ยถ้าสมมติถ้าเพื่อนไม่เป็นงานจริงเนี่ยมันก็จะตีโล่ไฟอย่างนั้นแหละเพราะคิดว่าตีให้แตกแล้วก็จะได้ตีซาโบออกจากธงแต่ไม่ใช่นะครับนะตีโล่ไฟแตกโล่ไฟซาโบมันจะ cooldown จนเสร็จให้กดได้อีกรอบนะครับนะท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับนะถ้าสมมติว่าเราเป็นเล่นสายโล่ solo rank เงี้ยเล่นสายโล่ผมเคยนะเล่นคุซันสายโล่ solo rank นะครับนะมีคุซัน2ตัวในทีมผมกันธง2คนกับเพื่อนนะครับซาโบมาดึงธงตัวหนึ่งผมรอให้ซาโบมันกดเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าพอซาโบมันกดเคาน์เตอร์ผมก็ยังไม่ตีใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนอ่ะไม่รู้จังหวะไงเพื่อนอาจจะยังไม่รู้จังหวะเราว่าเราจะตีหรือไม่ตีเพื่อนมันก็เลยตีเข้าไปนะก็เรียบร้อยนะครับนะ <laughs> ซาโบก็ดึงธงฟรีๆนะครับนะตัวต่อมาเอสยามาโตะนะครับนะตัวนี้นี่มันโดนสถานะได้นะครับนะก็ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะให้อยู่ไม่รู้อ่ะคือมันก้ำกึ่งระหว่าง S บวกกับ S นะครับนะคือไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสุ่มมามันจะได้เล่นไหมนะครับนะแต่ว่ามันก็มีช่วงที่เล่นได้ของมันนะผมให้ ไอ้แม่งเอ้ย <laughs> ไอตัวนี้มันให้ยากจริงเนี่ยนะผมให้ S แล้วกันนะครับนะนะครับในตัวช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นน้อยลงนะครับนะแต่ว่าก็เห็นบ้างนะครับนะสักกดสัก10เกมเห็นสัก 2-3 เกมอย่างนี้นะครับนะเหมือนคิดรอนะครับนะก็กดสัก10เกมเจอ 2-3 เกมนะครับแต่ว่ายามาโตะเนี่ยจะเห็นน้อยหน่อยนะครับนะจะถ้าเจอทีก็ขอแบบว่าอย่าดวงดีเจอแชงเยอะนะครับนะอย่าดวงกุดเจอแชงเยอะแต่ส่วนมากใน meta นี้มันก็เจอแชงเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ <laughs> คือคนเขาเล่นแชงก็แบบมันก็เอามาแก้ทางพวกคูซันอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะสำหรับแชงเนี่ยเอามาปาดตัดเลือดอะไรอย่างนี้นะครับนะ ตัวต่อมาครับอาคาอินุนะครับนะ ถ้าสุ่มมาช่วงนี้เหรอผมว่าน่าจะได้ S บวกนะแต่ว่าน่าจะได้ S บวกเป็นท้ายๆนะครับนะผมติ๊กไว้ S บวกก่อนนะสุ่มมาคือตัวมันโดน buff มานะครับต่อยเร็วต่อยแรงนะครับนะคือก็ต่อยละลายพวกสีเขียวได้ดีสีชนะทางนี่โดนแกต่อยละลายต่อยฟรีได้หมดนะแต่ว่าแกจะไม่ค่อยชอบตัวที่มันแบบต่อยรัวๆตีรัวๆดิสโลไวๆอย่างนี้นะครับนะแกจะยืนไม่ค่อยได้หรอกนะครับนะก็ผมให้เป็น S บวกในท้ายแล้วกันนะครับนะตัวต่อมาครับไคโดนะครับตัวนี้เจ้าพ่อแห่งธงนะครับ <laughs> คือถ้าได้ยืนธงก็ได้ทั้งวันนะครับนะไม่โดนสถานะไม่โดนอะไรนะครับนะ ก็กันธงได้ดีนะครับนะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกคุซันหรือว่าเอสเด็กอะไรอย่างนี้นะครับนะก็อาจจะเป็นพวก S บวกกลางๆแล้วกันนะครับนะสำหรับไคโดนะครับนะมีไว้ทำแท็กก็ได้ทำเหรียญก็ได้นะสำหรับไคโดผมรู้สึกว่าสารพัดประโยชน์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นได้เท่าพวก อะไรอะคุซันหรือว่าเอสเน็กอะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะตัวต่อมาครับคุซันนะครับเอาไป SS นะครับนะแต่ว่าจะเป็น SS หลังซาโบกับกราฟนะครับนะสำหรับส่วนตัวผมเรียงลำดับนะให้กราฟมาก่อนซาโบมาแล้วก็มาตรงกลางใช่ไหมแล้วก็เป็นคุซันที่หลังนะครับนะด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยคุซันเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอโจทย์หลายโจทย์นะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแชงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอาคาอินุนะครับนะไม่ว่าจะเป็นปูกราฟอย่างเงี้ยนะครับนะคุซันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับนะเจอรุจิอีกนะครับนะ <laughs> รุจินี่ก็คุซันก็จะ burst ตายยากหน่อยนะถ้าเขาหลบ skill หนึ่งได้คุซันก็จะเหี้ยวนะครับนะก็จะสู้ยากหน่อยนะครับนะรุจิเขาก็จะต่อยเด้งเลือดไปแม่งอยู่งั้นเลยนะครับนะตัวต่อมาครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแชงขาวนะครับนะแชงขาวผมให้ S ต้นๆนะครับนะส่วนสำหรับบางคนอาจจะให้ SS นะครับนะบางคนอาจจะคิดว่าตัวมันเก่ง มากๆนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือ มากๆนะครับนะมากกว่ากราฟเอางี้ดีกว่ามากกว่ากราฟ ท่านผู้ชมสุ่มกราฟมาอย่างเงี้ยคือปั้นของให้มันนะครับนะแล้วถ้าท่านผู้ชมแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคือคนที่เล่นแชงเก่งกับเล่นกราฟเก่งอ่ะก็แบบสุดๆนะถ้าเล่นกราฟแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับต่อยเก็บ stack ต่อยเก็บ stack ของถึงมาต่อยเก็บ stack ต่อยเก็บ stack แล้วก็รอ Galaxy Impact ต่อยเก็บ stack ต่อยเก็บ stack นะมันเป็นตัวคู่วงในนะครับกราฟนะครับนะก็แค่ของถึงถ้าของถึงนี่คือบอกเลยว่าเล่นชิลมากนะยิ่งคนยิ่งเล่นเก่งนี่คือยิ่งไปใหญ่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับแชงเนี่ยก็มันต้องฝึกเยอะๆนะครับนะสำหรับแชงเนี่ยหลบเป็น skill หาช่อง skill ตัดเลือดได้นะครับนะหาช่องแทง skill ฆ่าอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็หาช่องดึงธงนะครับคือมันค่อนข้างที่จะ เล่นยากนะครับนะแต่ว่าถ้าคนเล่นเป็นมันติด SS ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าสุ่มมาในช่วงนี้เนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าถ้าให้เลือกแล้วกันให้เลือกสมมุติว่ามีข่าวประกาศสมมตินะมีข่าวประกาศเดือนหน้ามีกราฟบนมาให้สุ่มแต่เดือนนี้สมมติเดือนนี้สิ้นเดือนนี้มีแชงมาให้สุ่มผมเชียร์ว่าให้เก็บไว้รอเดือนหน้ากราฟไว้รอกราฟเดือนหน้านะครับนะหรือว่ารอตัวใหม่ EX ตัวใหม่ไปเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับสำหรับถ้าเทียบแชงกับพวกตัว SS บนๆนะครับนะก็เป็นตัวที่สุ่มเก็บไว้ได้ถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับนะแต่ว่าถ้าให้ผมจัดจริงๆผมให้อยู่มันอยู่ประมาณ S บวกแล้วกันนะครับนะอ่ะแชงเขียวนะครับผมให้ S ลบแล้วกันนะครับนะเล่นก็เล่นไม่ได้นะครับนะแต่เอามาทำเหรียญมาทำแท็กเหรอก็ไม่รู้นะครับนะทำแท็กน่าจะ ทำได้ไม่เยอะนะน่าจะทำไม่ค่อยได้นะส่วนมากก็น่าจะทำได้แค่เหรียญนะก็แต่ยังไม่ถึงขั้นพวก A นะA นี่คือ เล่นไม่ได้แท็กก็ยากนะครับนะแล้วก็เหรียญก็บางตัวก็พอได้นะอย่างแชงเนี้ยก็เอามาทำเหรียญแชง3ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะก็พอกำกึ่งทนได้นะบิ๊กมัมเงี้ยนะครับนะโซโล่นะครับผมให้ S ลบนะครับนะตัวนี้ก็ มันแบบมันไม่ไหวกับ meta นี้จริงๆนะสถานะแช่แข็งก็มีสถานะไหนจะมีแม่งูอีกเป็นหินอีกนะครับนะบอกเลยว่าโซโลนี่เล่นยากนะครับนะจะไปเคาน์เตอร์3สีก็ มันแบบจะเปลี่ยนสีชนะทางใครอะชนะแบบชนะแชงเงี้ยเหรอ <laughs> ชนะแชงก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีดำถูกปะล่ะนะครับนะก็เคาน์เตอร์ไม่ชนะสีพวกตัวขาวดำอะไรอย่างงี้นะครับนะสีดำไม่ต้องชนะอยู่แล้วนะครับสีดำชนะอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าโซโลมันแพ้หนักคือมันแพ้สถานะนะครับนะ ตั้งเคาน์เตอร์อยู่เนี่ยก็โดนคุซันแช่จับแช่ไปนะครับนะประมาณนั้นนะครับสำหรับโซโลสุ่มมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะก็เก็บไว้ประมาณ rank S ลบแล้วกันนะครับนะ ตัวต่อมาครับไคโดนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวผมให้มัน S ธรรมดาแล้วกันนะ S ธรรมดาแบบท้ายๆแล้วกันนะครับนะมันเอามาเล่นไม่ไหวนะผมไม่เห็นแบบกดสัก10เกมเจอเกมหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับนะแล้วก็ตัวมันเอามาทำแท็กได้นะครับนะเอามาทำแท็กสายโซออนสีเขียวนะครับนะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญในการทำแท็กสีเขียวนะนะครับนะแล้วก็ทำเหรียญเงี้ยอาจจะทำได้นะครับนะเป็นเหรียญแบบพวกสายวิ่งอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับนะแต่ว่าถ้าจะเอามาเล่นก็เล่นไม่น่าได้นะครับนะผมให้เป็น S แล้วกันนะครับนะนิกะนะครับผมนิกะผมให้ประมาณ ผมให้มากกว่าอาคานะครับนะตัวมันทำแท็กได้นะครับนะสายโซออนนะทำแท็กได้นะครับนะทำเอามาทำเหรียญก็ได้นะครับนะเอามาเล่นก็อาจจะเล่นในบางเกมนะครับนะแต่ผมว่าไอ้เจ้านิกะนี่มันก็อยู่ที่คนด้วยนะถ้าเล่นเก่งนี่ก็เก่งมากๆนะสำหรับนิกะนะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในช่วงตอนนี้ที่จะต้องสุ่มเนี่ยผมว่านิกะนี่ก็อาจจะเป็นผมให้มากกว่าไคโดอีกอะนะครับนะผมให้ก้ำกึ่งไอ้2ตัวนี้มันอาจจะเท่าๆกันและเรียกกันแต่ผมให้นิกะมากกว่านะครับนะถ้านิกะกับไคโดมาก็ท่านผู้ชมก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเอานิกะมาอาจจะใช้ได้เยอะกว่าไคโดนั่นเองนะครับนะนะประมาณนั้น หนวดขาวนะครับหนวดขาวผม รู้สึกว่าพ่อนี่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ ผมให้ตรง ไม่รู้ว่าคือผมไม่รู้ว่าแบบ ผมเจอพ่อไหมก็ไม่เจอนะครับนะไม่รู้ว่าจะเอามาทำซับสีขาวก็อาจจะทำได้นะแต่ว่าเหรียญไม่รู้ว่าจะเอามาทำเหรียญอะไรได้บ้างนะครับนะผมให้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับนะถ้าแบบให้แบบไม่รู้นะอันนี้หนวดขาวผมขออภัยจริงไม่รู้เลยนะครับนะไม่มีข้อมูลเจอบ่อยก็ไม่เจอนะครับนะ สักแบบสัก10เกมเจอสักเกมหนึ่งนะครับนะแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรเหมือนกันนะผมให้สัก S ธรรมดาแล้วกันนะครับนะว่าจะให้ S ลบก็สงสารเกินนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันใครรู้ว่า หนวดขาวเนี่ยเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างนอกจากเล่นเนี่ยเวลาสุ่มมาแล้วเนี่ยสมมติได้มาเนี่ยเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับนะก็สามารถเม้นบอกได้นะครับนะตัวต่อมาครับเป็นตัวสายโล่ที่เพียบพร้อมที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับนะแม่งมีทุกอย่างนะครับนะเด้งเลือดก็มีสถานะก็มีนะครับนะแถม warp กันธงได้อีกนะครับนะเป็นตัวกันธงได้ขี้หมาพอๆกับเขาเรียกว่าอะไรแบบคือกันธงเก่งกว่าคุซันอีกนะครับนะผมรู้สึกว่าถ้ามาก็สุ่มไว้ติด ID ผมให้ SS ท้ายๆนะครับนะ ไม่ถึงขั้น S บวกนะครับนะคือถ้ามันมาก็น่าสุ่มนะครับนะน่าจัดนะเป็นสายโล่ที่มีติด ID นะสักแบบสัก meta หนึ่งต้องได้เอาออกมาใช้นะครับนะคือ meta นี้ยังเห็นอยู่เลยนะครับนะมันก็กันพวกซาโบได้นะครับนะรอให้มันกดเคาน์เตอร์ใช่ไหมซาโบแล้วก็เตะแม่งออกจากธงนะครับนะประมาณนั้น warp ธงไปกันตรงนู้นทีกันตรงนี้ทีมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับนะมันเล่นได้ดีนะครับนะสำหรับSNX นะครับนะ ตัวต่อมาครับเป็นโรเจอร์นะครับนะตัวนี้นี่ drop ไปหลายนะครับนะนะครับนะเขาเรียกว่าอะไรความนิยมลดลงไปเยอะนะครับนะหลังจากที่คุซันเข้ามานะครับนะกราฟเข้ามานะครับนะซาโบเข้ามานะครับ สถานะเยอะก็ไม่พออีกนะครับนะเจอเอสเน็กอีกนะครับนะเอสเน็กก็กลับมาเล่นได้โรเจอร์นี่โดนฝังกลบนะครับนะผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะครับนะถึงแม้ว่าจะเห็นเล่นก็เห็นน้อยนะครับนะสัก10 เกมเจอ4 เกมอย่างเงี้ยอ่ะ4 3 4 เกมนะครับนะผมให้ความคุ้มอยู่ที่ประมาณ ถ้าน่าสุ่มในช่วงนี้นะผมว่าช่วงนี้มันยังไม่น่าสุ่มเท่าไหร่นะครับนะผมให้ S บวกนะครับนะต่อช่วงนี้ไม่ค่อยน่าสุ่มนะครับนะสุ่มมาก็ทำ sup เหรอก็ไม่รู้อะท่านผู้ชมจะสุ่ม EX จนถึงเวล100เพื่อทำ sup ไหมอะ ทำแท็กอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคุ้มขนาดไหมทำเหรียญเงี้ยเหรอเหรียญโรเจอร์วิ่งเงี้ยผมว่าไปทำเอาตัวอื่นมาทำเหรียญดีกว่านะครับนะถ้าจะสุ่มเนี่ยนะมันก็เล่นไม่ค่อยได้นะครับนะถ้า main โรเจอร์คนไหนรู้สึกว่าผมแบบหมิ่นโรเจอร์เกินไปก็สามารถ แสดงความคิดเห็นได้นะครับนะว่าโรเจอร์นี่มันยังเล่นได้นะถ้าเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยผมก็จะขอบคุณมากเลยนะครับนะเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเล่นโรเจอร์ไม่ออกจริงๆนะครับนะผมมีใครผมมีอยู่ใน ID อยู่แต่ว่าเล่นไม่ออกจริงๆนะสำหรับโรเจอร์วิ่งดำนะครับนะเล่นไม่ออกจริงนะโดนสถานะเยอะนะครับนะตัวต่อมาครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าพ่อ standard ของสายหมัดละกันนะครับนะนึกอะไรไม่ออกนึกถึงเฮียแกไว้ก่อนนะครับนะสายหมัดนะครับนะปาดทีโชะโชะโชะนะครับนะสนุกนะครับนะเล่นทีไรก็สนุกนะครับสำหรับโรเจอร์เขียวนะครับนะมีติด ID ไว้ควรนะครับนะควรมีนะครับนะนึกอะไรไม่ออกนะครับวันไหนเครียดๆจากงานนะครับเล่นโรเจอร์เขียวนะครับบอกเลยความเครียดทวีคูณหยอกนะครับ ความเครียดสะบัดนะครับนะเป็นตัวที่น่ามีติด ID นะครับนะเอาไว้เล่นแบบมันเอาไว้เล่น meta ไหนก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่ช่วงด้วยนะว่ากดเจอแบบตัวชนะทางเยอะไหมอย่างถ้าเจออาคาเยอะอย่างเงี้ยโอ้ยอย่ากดแกเลยนะครับนะปล่อยแกไปนะครับนะมันก็เล่นเป็นเกมนะครับนะมันก็อยู่ที่คนเล่นนะครับนะบางเกมเล่นได้บางเกมเล่นไม่ได้นะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เจอนะครับนะกดสัก10เกมเนี่ยเจอ 6-7 เกมนะครับนะโรเจอร์เขียวนะครับนะมันเป็นตัวแบบว่าสายหมัดพื้นฐานที่ทุกคนนึกถึงนะครับนะอยากเล่นสายหมัดเล่นโรเจอร์นะครับนะอ่ะความน่าสุ่มในช่วงนี้นะครับผมให้มันน้อยกว่าไคโดนะครับนะแต่มากกว่าโรเจอร์วิ่งดำ <laughs> ผมไม่ได้จะบูลลี่วิ่งดำนะเว้ยแต่ว่าช่วงนี้มันวิ่งดำมันไม่ไหวอ่ะสุ่มมาก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะครับนะในอนาคตอาจจะได้ใช้นะครับนะแต่ว่าถ้าในช่วงนี้เนี่ยถ้าต้องเล่นจริงๆเนี่ยสุ่มพวกตัว SS ก่อนนะถ้ามันมานะถ้ามันยังไม่มาก็ค่อยมาดูพวก S บวกนะแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้บอกให้ท่านผู้ชมเชื่อการจัดลำดับของผมแบบ 100% นะดูไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจดีกว่านะครับนะอยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยว่าท่านผู้ชมอยากได้ตัวไหนนะถ้าอยากได้ตัวนั้นจริงๆเนี่ยก็สุ่มก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติถ้าจะมองว่าใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดไหมก็อาจจะดูคลิปผมประกอบการตัดสินใจประมาณนี้ได้นะครับนะอ่ะตัวสุดท้ายนะครับนะ รุจินะครับตัวนี้โอ้แม่งไม่ตก meta สักทีเข้ามาแต่ละทีไม่ตก meta นะครับนะมันเป็นตัวที่ มันเล่นได้หมดนะครับนะดึงธงฆ่านะครับนะเผลอๆแม่งกันบ้านได้ด้วยนะ <laughs> warp มากันบ้านอะไรอย่างนี้นะครับนะมันเป็นตัวที่ยืดหยุ่นนะครับเล่นได้ทุกเกมนะครับนะไม่ว่าเกมไหนเจอตัวแพ้ทางอะไรอย่างนี้ก็มันหาช่องดึงได้มันหาช่องฆ่าได้ตลอดนะครับนะสำหรับรุจิมันอยู่ที่คนเล่นนะครับนะกับจังหวะการเล่นนะครับนะรุจิผมให้ SS เลยนะครับนะอาจจะเป็น มันก็กำกึ่งนะว่าไอ้2ตัวนี้ใครจะเป็น SS แถวท้ายนะครับนะแต่ว่าส่วนตัวผมถ้าให้เลือกนะผมเลือกรุจิมากกว่าเอสเน็กนะครับนะอันนี้ส่วนตัวนะใครเดี๋ยวคนแม่งจะมาพิมพ์เหยียดพิมพ์แซะอีกว่าอ๋อคือแบบว่าเอสเน็กเก่งกว่ารุจิงี้เหรอครับไม่ คือหน้าสุ่มสำหรับผมนี่สำหรับผมนะในความรู้สึกของผมนะถ้าหน้าสุ่มมาช่วงนี้ได้เล่นแน่นอนได้ใช้แน่นอนอะไรเงี้ย นะครับนะผมรับชอบจริงๆเลยพวกแบบพิมพ์แซะอะไรอย่างงี้นะครับนะแบบอวดความรู้นู่นนี่นั่นไม่ต้องแซะนะครับนะ พิมพ์ดีๆก็ได้นะครับนะเราคุยกันด้วยเหตุผลธรรมดานะครับนะคุยกันแบบผู้ใหญ่นะครับนะไม่ต้องพิมพ์แซะไม่ต้องพิมพ์ด่านะไม่ต้องพิมพ์โชว์พราวนะครับนะผมไม่ค่อยชอบนะครับนะถ้าเจอผมก็จะบล็อกทิ้งนะครับนะแค่นั้นแหละนะครับนะผมอยากให้ท่านผู้ชมคุยกันดีๆนะครับนะคุยกันด้วยเหตุผลนะครับโอเคสำหรับ tier list การจัดอันดับของผมนะครับนะก็มีเพียงเท่านี้สำหรับตัวละครที่น่าสุ่มมาแล้วได้เล่นแน่นอนใน meta นี้นะครับนะก็อยู่ประมาณนี้อ่ะไอพวก5ตัวนี้นะครับเห็นใน rank ประจำนะครับนะแชงเนี่ยอาจจะเจอประจำมากกว่าเอสเด็กอีกนะครับนะแต่ว่าแชงเนี่ย ก็ ผมให้มัน S บวกแล้วกันนะแบบจะให้มัน SS ก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเอา S เด็กมาได้ใช้ยาวกว่านะครับนะแต่แชงมันก็ถ้าสมมติว่าถ้าโหนดดำมันเข้ามาแล้วมันมาแบบมาเก็บแชงเงี้ยเหมือนที่คุซันเข้ามาเก็บโรเจอร์วิ่งดำเงี้ยก็อาจ จะไม่ไหวนะครับนะก็ต้องดู meta ในอนาคตด้วย ผมแต่ว่าผมให้แชงมัน S บวกต้นๆนะครับนะใครมีความคิดเห็น แตกต่างออกไป บางคนอาจจะให้แชง SS มากเลยก็ได้นะชอบแชงแชงรู้สึกว่าแชงดีมากอย่างนี้ก็ให้ S ไปนะแล้วแต่ความคิดเห็นของใครของมันนั่นเองนะครับนะโอเคถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจผมต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ